สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ ก็จะพูดเป็น 2565 อยู่เรื่อยวันนี้เราจะมารีวิวตัว ย้ายแหนบนะครับ ย้ายแหนบลงมาอยู่ใต้คานนะครับก็คืออันนี้นะครับแหนบโดยปกติของ รถ จาก RC4 เนี่ย TF2 เนี่ยหรือว่าพวก tail fender นะครับก็คือแหนบเขาจะอยู่ด้านบนคานนะครับอย่างที่เห็นนะครับแหนบจะอยู่ด้านบนคานอันนี้จะเป็นตัวย้ายแหนบนะครับเพื่อที่จะเอามาอยู่ข้างล่างนะครับ จะทำให้รถของเราเนี่ยเตี้ยลงมาได้อีกประมาณ 10-12 มิลนะครับ ก็อันนี้มันจะเป็นตัว ย้ายสำหรับคาน Yota 2 แล้วก็ตัว K44 นะครับอันนี้ สำหรับ Yota 1 ใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้สำหรับ Yota 2 กับ K44 นะครับรหัสของมันก็คือ ZS2135 นะครับ ชื่อว่า Leaf Under Mount for Yota 2 แล้วก็ K44 นะครับ ราคา 1690 นะครับก็คือ 1 ถุงเนี่ย สามารถที่จะเอาแหนบลงไปใต้คานได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับได้4อัน แล้วก็อันนี้เขาแนะนำว่าในนี้เนี่ยมันจะมีตัว ไอตัวรองแหนบย้ายแหนบเนี่ยมันจะ มีแบบหนากับแบบบางนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเป็นแบบหนาเนี่ยมี4ตัว4ตัวซึ่งไอตัวที่ไว้ข้างล่างเนี่ย แบบหนา4ตัวเนี่ยใช้กับคาน K44 นะครับถ้าเกิด เป็นคาน Yota 2 เขาแนะนำให้ใช้แบบบางไว้คู่หน้านะครับแล้วก็แบบหนาไว้คู่หลังนะครับ ก็มันจะมีตัวเนี่ยมีหนุนไว้6ตัวทั้งหมด6ตัวนะครับแล้วก็ตัวปิดฝาเนี่ยตัวที่ปิดผนึกเนี่ยก็มีมาให้6ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีน็อตขนาด M3 นะครับมีมาให้ด้วย M3 คูณ 16 นะครับ8ตัวนะครับอยู่ในนี้ ก็ สามารถที่จะ modify ได้เผื่อว่าใครอยากจะให้รถเตี้ยลงแต่ว่ามันก็จะต้องมีข้อควรระวังที่จะต้องดูว่าหลังจากที่เราย้ายแหนบลงมาใต้คานแล้วเนี่ย ตัวโช้คเนี่ยหรือว่าองศาของพวกเพลาอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่ามันพอดีไหมหรือว่ามันเสียดสีไหมนะครับ เขาแนะนำว่าตัวโช้คเขาแนะนำให้ใช้ขนาด50 มิลเลยนะครับซึ่งมันก็เตี้ยนะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับว่าเขาจะว่าจะมีวิธีการทำให้โช้คเตี้ยได้โดยที่ใช้โช้คเดิมหรือว่าจะต้องเปลี่ยนหูโช้คนะครับก็ต้องแนะนำว่าดูหนึ่งก็คือเขาให้ เช็คเรื่องหูโช้คนะครับ แล้วก็ความยาวของโช้คแล้วก็ความยาวของเพลาหน้าเพลาหลังนะครับเพราะว่าตำแหน่งมันจะเปลี่ยนนะมันจะเพี้ยนไปด้วยความที่มันเตี้ยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะ modify ให้รถมันเตี้ยลงนะครับก็ ลองจัดได้นะครับเผื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ของ RC4 นะครับชุดแต่งนะครับเป็นแหนบ ก็ขอบคุณนะครับที่เรามีที่เรามาติดตามนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรามี4ช่องทางในการติดตามครับก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็น Shopee นะครับทั้ง5อย่างเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันหมดคือชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับ Shopee เนี่ยก็จะเป็นชื่อเหมือนกันชื่อเป็น RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไป อัปเดตสินค้าลงใน Shopee นะครับแต่ว่าตัว Shopee เนี่ย ก็จะมีราคาแพงกว่าใน หน้าเว็บนะครับหรือว่าในหน้าร้านที่เราติดเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีค่าน้ำหนักค่าขนส่งค่าดำเนินการของ Shopee นะครับก็แพงกว่าประมาณ 10-12% นะครับ นะถ้าเป็นของเก่าแพงกว่า 10% ตอนนี้อาจจะเป็น 12% เดี๋ยวเราต้องคอยอัปเดตเรื่องค่า ใช้แพลตฟอร์มของเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับ5ช่องทางนะครับเปลี่ยนเป็น5ช่องทางแล้วก่อนหน้านี้มี4ตอนนี้มีเพิ่มเป็น Shopee นะครับ ก็ สำหรับท่านที่แบบ Shopee เนี่ยมันก็ยังมีการใช้บัตรเครดิตได้ด้วยมี คะแนนใน Shopee มีการผ่อนบัตรอะไรนี้ก็จะเจรจาคุยกันใน Shopee ได้นะครับแล้วก็ไลน์ผมนะครับ HD Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับผมเอนะครับ สวัสดีครับ